สวัสดีครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อ 18 กันนะครับ ของเลข O-net ปี 2553 นะครับ เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับ คืออีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกก็คือโจทย์ประมาณนะครับ เขามักจะเอาข้อที่ถูกเนี่ยไปไว้ท้ายๆนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะเริ่มจากข้อแรกๆก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงแล้ว a ยกกำลังสองมากกว่า a เสมอ จริงไหมครับ ไม่จริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามี 0.1 นะครับ ถ้าสมมติ a เท่ากับ 0.1 เนี่ย a กำลังสองก็คือ 0.01 นะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ a แล้วเนี่ยเป็นไงครับ มันน้อย เมื่อเอาไปกำลังสองแล้วเนี่ยมันน้อยกว่านะครับ คือ เลขจำนวนบวกที่มันน้อยกว่า 1 นะครับ เมื่อกำลังสองแล้วมันจะน้อยกว่าตัวมันเองนะครับผม ครับ เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยผิดแน่นอน ให้ a b c เป็นจำนวนอตรรกยะ ถ้า a มากกว่า b แล้วเนี่ย c ลบ a มากกว่า c ลบ b ไม่จริงนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย คือจำนวนอตรรกยะเป็นจำนวนจริงใช่ไหมครับ เมื่อเป็นจำนวนจริงแล้วมันจะมีสมบัติอย่างนี้นะครับว่าถ้าสมมติ a มากกว่า b ปุ๊บเนี่ย ลบ a ก็จะน้อยกว่าลบ b ถูกไหมครับ และเมื่อเอา c มาบวกมันก็จะกลายเป็น c ลบ a น้อยกว่า c ลบ b อย่างนี้สิถึงจะถูก ไอเนี้ยผิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดไม่เอา ให้ x เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ถ้า x กำลังสองมากกว่า 4 แล้ว x มากกว่า 2 จริงป่ะครับ อย่างเช่นนะครับ x เป็นลบ3 สมมุตินะครับ x เป็นลบ3 เป็นตรรกยะไหม เป็น ลบ3กำลังสองได้ 9 9 มากกว่า 4 ก็ถูก แต่ลบ3เนี่ยมันไม่มากกว่า 2 นะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ผิดนะครับ ให้ y เป็นจำนวนเต็ม ถ้า root y มากกว่า2เอ้ยมากกว่า 1 นะครับ แล้ว y มากกว่า 1 จริงไหมครับ โอเคครับ เรามาดูกัน root y ถามว่า square root y